ตรวจหวยทุกวัน ตรวจหวยทุกสำนัก ตรวจผลหวยสลากออมสินประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และจะไม่พลาดผลหวยทุกสำนักนะครับ ผลหวยสลากออมสินประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 เลข 6 ตัวออก 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 7 7 7 4 4 7 7 7 7 4 4 ครั้งที่ 2 4 5 0 1 4 8 4 5 0 1 4 8 เลข 3 ตัวบนออก 744 744 เลข 2 ตัวล่างออก 48 48 48 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยออมสิน งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 63 เลข 6 ตัวออก 7 7 7 7 4 4 7 7 7 7 4 4 4 5 0 1 4 8 4 5 0 1 4 8 เลข 3 ตัวบนออก 744 744 เลข 2 ตัวล่างออก 48 48 ครับพี่น้องครับ